เมื่อพูดถึงกรณีที่ทนายลุงพลเนี่ยครับถอนตัว แล้วทนายรัชพล ศิริสาครจะเข้าไปแทนที่ ตรงนี้ผมขออธิบายอย่างนี้ครับ ทนายรัชพลเนี่ยครับ เข้าไปพบลุงพลนะฮะไปพบลุงพลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หกสาม ส่วนทนายที่เพิ่งถอนตัวไปนะครับ พบลุงพลอย่างเป็นทางการก็เมื่อเดือนกันยาปี หกสาม นะฮะพบหลังจากที่ทนายรัชพลได้พูดคุยกับลุงพลก่อนนะครับ ซึ่งทนายรัชพลเนี่ยก็บอกลุงพลไปแล้วนะฮะว่ายินดีให้ความช่วยเหลือในคดีนะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะดังนั้นถ้าลุงพลมีอะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาได้นะครับ แล้วก็การที่จะเป็นทนายของลุงพลได้เนี่ยลุงพลจะต้องยินยอมนะครับ หรือว่าร้องขอมานะครับ ถึงจะเป็นได้นะฮะถ้าสมมุติว่าลุงพลถูกจับ แล้วทนายรัชพลไปบอกว่าลุงพลครับให้ผมช่วยไหมครับ ถ้าลุงพลบอกว่าไม่ต้อง ตรงนี้นะครับ ทนายก็ไม่สามารถที่จะไปเป็นทนายของลุงพลได้นะฮะดังนั้นการที่จะเป็นทนายของใครได้เนี่ยทนายจะต้องยินยอมนะครับ แล้วก็ตัวลุงพลเองจะต้องยินยอมนะครับ ถ้าหากว่าทนายถอนตัวก็เป็นเรื่องที่ทนายไม่ยินยอมนะครับ ทนายก็มีสิทธิ์ที่จะถอนตัวได้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือทนายเนี่ยครับไม่สามารถที่จะแย่งคดีกันได้นะฮะเพราะว่าเขาก็มีกฎหมายของทนายอยู่ว่าห้ามไปแย่งคดีกัน ถ้าหากว่าคุณไปแย่งคดีกันเนี่ยนะครับอาจจะมีการร้องเรียนถึงสภาทนายความนะฮะซึ่งก็อาจจะโดนพักใบอนุญาตได้ ดังนั้นนะครับ ทนายเขาไม่แย่งคดีกันนะครับ ส่วนที่ทนาย คนเก่าถอนตัวแล้วทนายรัชพลจะเข้ามาแทนที่ ตรงนี้ผมขออธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุงพลเนี่ยสามารถมีทนายได้หลายคนนะครับ แล้วทนายแต่ละคนเนี่ยก็สามารถที่จะต่างคนต่างทำงาน หรือว่าทำงานร่วมกันก็สามารถที่จะทำได้นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมีทนายคนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลุงพลก็สามารถที่จะให้คนนู้นทำคดีอย่างหนึ่งคนนี้ทำคดีอีกอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยลุงพลก็มีทนายเข้ามาดูแลอยู่นะครับ หลายคนนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็คอยให้คำปรึกษาถ้าลุงพลต้องการนะฮะแล้วลุงพลก็มีอีกคดีหนึ่งนะครับ ซึ่งฟ้องศาลอาญารัชดาที่กรุงเทพไว้นะครับ ก็คือคดีที่ลุงพลฟ้องหมิ่นประมาทกับบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่ง ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยครับก็จะมีการไต่สวนมูลฟ้อง ดังนั้นฮะลุงพลอาจจะต้องเข้ามากรุงเทพนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ศาลอาญารัชดานะครับ เพื่อทำการไต่สวนมูลฟ้อง ทีนี้ครับก็ต้องดูว่าลุงพลเนี่ยจะเอายังไงต่อ นะฮะจะดำเนินการฟ้องต่อไปนะครับ เพื่อให้คดีถึงที่สุดนะครับ หรือว่าลุงพลจะถอนตัว ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับลุงพลว่าจะเอายังไงนะครับ ถ้าลุงพลจะถอนตัวก็มาแจ้งทนายนะฮะเดี๋ยวทนายเขาทำเรื่องให้ทนายอีกคนนึงนะไม่ใช่ผมนะนะครับ ตรงนี้ลุงพลก็สามารถที่จะถอนฟ้องได้นะครับ อยู่ที่ลุงพลนะฮะแต่ว่าถ้าถอนถอนฟ้องไปแล้วเนี่ยจะมาฟ้องอีกทนายคงไม่ทำเรื่องให้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าลุงพลเลือกที่จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ ก็มาไต่สวนมูลฟ้องนะครับ แล้วก็ต้องมาศาลนะครับในวันที่ศาลนัดอีกนะครับ ลุงพลก็จะต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็อยากฝากถึงลุงพลนะครับ อย่าลืมมาศาลนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เพราะว่าศาลนัดถ้าลุงพลไม่มาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้อง ต้องมาคุยกันนะฮะว่าจะเอายังไง ถ้าถอนฟ้องก็ถอนฟ้องไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าไม่ถอนฟ้องจะดำเนินคดีต่อนะครับ ก็อาจจะต้องเข้ามาศาลตามที่ศาลนัดอีกทีหนึ่งครับ